ค่ะคุณตาสารคามค่ะ
เออสวัสดีสวัสดี
ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
เออ
ค่ะ
คุณตา
สวัสดี
คุณ
สวัสดี
สวัสดีค่
ตาสารคาม
ค่ะ
ะ
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มีโอกาสเดินทางมาติดตามตัวเลขความฝันของคุณตาสารคามเนาะค่ะได้ยินมาว่าคุณตานี่เพิ่นฝันแล้วค่ะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาก็แตกสามตัวบนล่างเลยเนาะคุณตาเนาะ
อืมอืม หมุนลางคักๆกัน
ค่ะ
สามกับพิษห้าศูนย์สี่กับพิษ
ห้าศูนย์สี่ กับ สามศูนย์เนาะคุณตาเนาะเอ้ยสามหนึ่งเนาะ
เออ เออสามหนึ่ง
ค่ะ เป็นจังไดคุณตางวดนี้ฝันว่าจังไดคะ
ไอ้ไปนอนมาขึ้นบ้านไปพอดี นอนอยู่ทงนอนอยู่ทงหน้าบ้านนี้ดำหน้าดำนั่นแล้วมัดก็เลยสิพากันไอ้นี่สิพากันขึ้นมาบ้านบ้านนี้เลยขนของขึ้นมาบ้าน
ค่ะ
อืมขนของคนยังมาบ้านเอาแจ้โต๊ะแจ้เตียงแจ้แจ้ขึ้นมาบ้านครับพอดีมามาฮอดบ้านก็เลยสิกลับไปใช้เบ็ดบ้าน
ค่ะ
เพราะว่าน้ำมันหลายฝนตกน้ำมันหลายว่าซั่นก็เลยสิกลับไปใช้เบ็ดก็เลยเอาเบ็ดเอาหยังเตรียมไปก็ลุกไปทงอีกบ้านนี้ทงไปหน้าอีกพอดีกำลังใช้เบ็ดใช้เบ็ดอะบัดนี้ว่าลืมหม้อไฟยามมันคำบัดนี้ก็เลยบักยามเบ็ดจะเข้ากันนะว่ายามเบ็ดจับได้ปลาอยู่นี่ล่ะ
ค่ะ
เออจับได้ปลาพอพอดูปลาเข็งนั่นล่ะจับยัดด้วยขวางอยู่แต่ว่าได้จะโกงจำมาได้นะ
ค่ะ
ก็ก็พอดีกับหูเมียกับว่าหลายมันไปมันดอกเลยกลับมาหมอไฟเท่านั้นว่าลืมหมอไฟนะ
หม้อไฟนี่ก็คือหม้อแปลงไฟบ่หรือจั่งใดหรืออ๋อ
เออหมออันนั่นแหละหมอหมอ
ไฟฉายคาดหัว
เออที่ไปหายามเบ็ดยามก้างยามหยังนะ
ค่ะ ไฟฉายคาดหัวคุณตาลืมไว้
เออก็เลยเฝ้ามาเอา
หลังจากที่ไปใส่เบ็ดบ่ค่ะ
เออที่ไปใช้เบ็ด
อืม
คุณตาไปกับไผค่ะ
ไปครับหมู่ลูกว่าหลานสองสามคนดู
ไปสองสามคน
เออ ไปสามคนนี่ละไปเพื่อนไปน่ะ
อืม ค่ะ
เพราะเด็กน้อยไปน้ำสองคน
ค่ะ
ขึ้นบ้านนี่นี่แต่ว่าเมื่อคืนกับฝันคล้ายๆเก่าอยู่
แบบเก่าบ่ค่ะ
เออฝันว่าไป อันที่ภาษาป่าทาง
ค่ะ
มันก็ไปป่าคือเขาป่าบักหลายเลยนะ
ก็ได้
เออ
เห็นปลาหรือว่าได้ปลาบ่คุณตา
กระทั่งกำลังที่สูบมันละ
อืม
เออเพราะว่าป่ามันหลายนะอยู่อยู่สาอยู่สาพี่น้องสาอยู่น่านน่ะ
ค่ะ ได้สูบเอาบ่ค่ะบาดนี้
สูบสูบกำลังสีบกแล้วพอดีหูเมีย
อ๋อสูบ
เพิ่นปลาหลาย
สูบกำลังสิบกแต่ว่าเห็นตัวปลาลอยอยู่อะ
อืม ก็เห็นเห็นตัวปลาหลายอยู่
แต่ว่าในใจนั่นคิดว่าสิเอามาแน่ๆเลยเนาะ
เออ
ค่ะ ไปกันจักคนล่ะไปสูบปลา
ไปไปสองคน
ไปสองคน
เออ
ค่ะ
เพราะว่าเขาชวนไปพอดีไปไปไปพญายไปไปสู่ปลาปลาหลายที่ว่าท่านเออไปก็ไปได้วะ
ค่ะ
ว่านไปก็ไป ไปเบ็ดก็ได้เนี่ยอยู่วะ
ค่ะ ไปสูบในสระหรือสูบในห้วยคะคุณตา
สูบได้สาเป็นสา
สูบในสระ
สาไงสาปลานะ
อืม
ผู้มาส่วนนี่ รู้จักเพิ่นบ่คุณตา
บ่หู
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายอายุประมาณจักปี
คือคนนี้ล่ะ
อ๋อประมาณสี่สิบห้าสิบนี่ล่ะบ่
อืม อืม
เป็นผู้ชายมาชวนไปสูบปลา
เออ
บัดนี้ไปใส่เบ็ดกับเด็กน้อยนั่นเด็กน้อยรู้จักเพิ่นบ่คุณตา
ฮู้จักอยู่ลูกหลานนี่ล่ะไปนำกัน
อ๋อ ไปกับลูกกับหลานเนาะ
เออ
แต่ว่าได้ปลาจักโตนั่นบ่รู้ไปใส่เบ็ดนั่น
บ่ฮู้แต่ว่าได้จับปลาใส่ของใส่หยังอยู่ได้
ค่ะ
หลายอยู่
แต่ว่าสูบปลานั่นบ่ทันได้จับ
บ่ทันได้จับ
เห็นแต่ปลา
เห็นแต่ปลาหลายอยู่ปลา
ค่ะ ผู้เพิ่น ผู้เพิ่นมาชวนนี่ก็ บ่ทันได้จับคือกัน
บ่ทันได้จับเพราะน้ำกำลังสิบกนะปลามันแล่นลุล่าลุล่าอยู่
ค่ะ
อืม
บ่ทันได้ลงจับ
ค่ะ
เป็นปลาหยังคะแลน
พวกปลาดุกปลาคอปลาหยังนี่แหละว่า
อืม
บัดนี้คุณตาสิตีตัวเลขเป็นตัวใดคะ ฝันแบบ
คิดว่า แปดกับห้าน่ะสิมีนะ
แปดห้า บัดนี้ฝันแรกเด้คุณตา ฝันว่าไปใส่เบ็ดกับเด็กน้อยได้ปลานี่
ได้ปลาก็เอามือจับ
ค่ะ
ปลาคือเก่าจับใส่ของ
ค่ะ สิตีเป็นตัวใดคุณตา
ก็คิดว่าแปดห้าห้าแปดนี่แล้ว
ค่ะแปดห้าห้าแปดคือเก่าเนาะ
อืม
สามตัวเด้คุณตา
ค่ะ
สามตัว มัน เมื่อมากันนั่นเนาะ มันผู้หญิงผู้หนึ่งไอ้จักที่มาตอนตอนแกแกมาน่ะมีผู้หญิงผู้หนึ่งหน้าตาดีดอก เพิ่นสิฝากอิหยังมาซื้อบุที่เขามาในบ้านนะแกของมาในบ้าน
ค่ะ
เพิ่นว่า ไม่หยังเพิ่นสิมาถักอันไหมถักหยังนะเพิ่นนี่ฝาก
อืมค่ะ
เอาเงินฝากมาซื้อคนหน้าตาดีดอกผู้หญิง
ฝากจักบาทคุณตา
จักว่าจักบาทจำบ่ได้
จำบ่ได้ว่าฝากจักบาท
มัน เออ
แต่ว่าฝันเห็นผู้หญิงนำ
เออ
ฝันนี่ฝันเห็นมื้อคืนหรือคืนก่อน
ขึ้นก่อน
อ๋อ คืนไปใส่เบ็ดนั่น
เออขึ้นขึ้นที่แก้ของมานั่นละ
ค่ะ
เพราะว่าเขามาในบ้านแก้มาในบ้านนะแก้ของจากตรงหน้ามา
ค่ะ
ค่ะ
พอดีผู้หญิงมันนางมาพอดีเออฝากฝากไปเตือน ได้เอียงของงามๆเพิ่นเพิ่นอยู่มาทัก
อืม
นะ
ไหมพรมได้ไหมพรมหมอคุณตา
เออแต่ว่าหน้าตาดีผู้หญิง
ค่ะ
แต่ก็อายุท่านแก่เนาะ
ฝาก อืม
บัดนี้คุณตาสิตีว่าจั่งใดบัดนี้
ฝากมาซื้อ
สามตัวนี่
เนี่ย ศูนย์ไทยบ้างเหรอ
เอาศูนย์ใส่บ่
ใส่ใส่ล่ะค่ะคุณตา
อืม เหรอ
ใส่หน้าหรือหลัง
คิดว่าคิดว่าสิใช้ใช้นาละ
ศูนย์แปดห้า ศูนย์ห้าแปดจั่งซี้บ่ค่ะ
เออ
แต่ว่าปะ
ก็พอดีก็บ้านเลขที่มันก็แปดทางด้วยแล้วนี่
ค่ะ
ค่ะ
ตรง
บัดนี้เด็กน้อยคุณตาบ่เอาใส่นำบ่
แต่
คุณเด็กน้อยสองคนน่ะ
มันก็ใช้ไปคนละทางใช้เบียดกันบ่ไปไปนำกันอยู่แต่ว่าใช้ไปคนละทางบ่บ่ตีเอาก็ได้
อืม อืม คุณ
อืม
อืม
ตาก็เลยว่าบ่ตีเอา
เออ
เอาแต่ศูนย์นี่ล่ะใส่
เอาถ้าศูนย์ไทย
ศูนย์แปดห้า ศูนย์ห้าแปดเนาะคุณตาเนาะ
เออเออ
บัดนี้เลขมักส่วนตัวคุณตามีบ่งวดนี้
บ่มี
บ่มีเนาะค่ะเนาะ
อืมบ่บ่คือวางขาสองมันติดตัวนั้นล่ะว่า
แต่
ค่ะ
มันสิ
ว่าเนาะพูดถึงว่าหาสองเนาะคุณตาก็ควรสินำเนาะ
อืม อืม
ก็ควรสิตามเนาะเพราะว่าเลขคุณตาให้สี่ศูนย์ห้าศูนย์งวดผ่านมา
อืม
งวดก่อนเนาะมันมาออกงวดนี้เนาะคุณตาเนาะ
อืม
ค่ะ
ที่ฝันเห็นมีหญิงเนาะ
ค่ะที่ฝันเห็นผู้หญิงเนาะมาหาอยู่
มีหญิงอาบน้ำในสาเนาะ
อืม
เพราะว่า
มาหาอยู่สา
บอกงวดก่อน แต่ว่าบ่ออกในงวดนั้นมาออกงวดถัดมาเนาะคุณตาเนาะ
เออ
ค่ะ
ก็กันห้าสองไว้นำเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
เรื่องราวความฝันของคุณตานี่หยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
วันนี้นี่นี่ตัวนั้น
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขที่ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังเนาะค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะ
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 ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของคุณตาสารคามเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ห้า แปด ค่ะ กันไว้ก็คือห้าสองเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นตัวเลขความฝันจากงวดผ่านมาค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าตัวเลขของคุณตาสารคามนี่มักจะวนมาออกงวดถัดไปค่ะท่านผู้ชมอย่างเช่นตัวเลขสี่ศูนย์ ห้าศูนย์งวดก่อนเนาะค่ะเนาะที่คุณตาสารคามให้วนมาออกงวดนี้ค่ะเลขสี่ศูนย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะมาออกศูนย์สี่ค่ะจังใดก็ให้ท่านผู้ชม กันหาสองไว้นำเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าคุณตาสารคามนี่เพิ่นฝันว่ามีเสียงมากระซิบบอกเลขห้าสองค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าบ่ออกในงวดนี้เนาะค่ะเนาะอาจจะมาออกในงวดถัดมาก็ได้ค่ะท่านผู้ชมจังใดก็ให้โชคให้มานำกันเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมค่ะที่กดเข้ามารับชมรับฟังเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามจ่าป้อก็ขอฝากช่องเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ อย่าลืมกดติดตามค่ะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆค่ะถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อกะสิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะสุดท้ายนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ